วันนี้เรามาอยู่ใน map Final Tower Defense นะผมกลับมาแล้วนะทุกคนนะครับ ผมไม่ได้เลิกทำช่องหรือว่าอะไรไปนะครับ คือว่าช่องผมโดนแฮ็กนะผมนะ คือถ้าทุกคนเห็นว่าผมอัพคลิปวิดีโอในช่องนี้ก็แสดงว่าช่องผมกลับมาได้แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ช่องกลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลงคลิปกันสักเลยนะครับ ผมนี่ไม่ได้จับแบบเกม Roblox นานมากทุกคน ก็มาเริ่มกันที่ map นี้กันเลยดีกว่านะ มาแล้วครับผม Starbucks Store ร้านบริการ gift game pass gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบ1ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกง และยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ 100%เริ่มต้นที่ราคา 279 บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะผม มาแล้ว ผมหายไปร่วมเรียกได้ว่าอาทิตย์หนึ่งไหมนะครับ น่าจะแบบอาทิตย์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะ คิดถึงทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดถึงผมหรือเปล่านะผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับ map นี้นะ ผมได้ทำการเล่นไปรอบหนึ่งนะครับทุกคนเอาเจ๊บังไหมเนี่ย นะครับ ผมได้ทำการเล่นไปหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ แล้วดูผมได้เครดิตมา10,000โอ้โห แจกเยอะไปไหมนะ ผมต้องบอกเลยว่านี่ครับ ผมไปเล่นรอบหนึ่งแล้วผมทำ damage ได้200,000แล้วผมก็รับ quest มาครับเป็น quest damage แล้วผมก็ได้มาเลยครับ14,000เครดิต โอ้โห โคตรเยอะเลยนะทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวดีกว่านะ เกมนี้ก็ Tower Defense เนี่ย อันนี้เป็นตัวที่ผมแบบไปสุ่มมาแล้วก็ไปเล่นมาทำหนึ่งด่านก็ได้แบบไอ้พวกนี้ คือตัวละครเนี่ยสามารถ EVO ได้นะทุกคน อย่างกรเคนี้ต้องหากรนะครับ5ตัวเพื่อ EVO ไปแบบอีกขั้นหนึ่งนะ แต่ผมมี2ง่ายๆผมไม่รู้ว่าตู้รีหรือยังเดี๋ยวโซโลได้หรือเปล่า โซโลก็เหมือนจะได้นะครับ แต่ซากุระเนี่ยอีโวไม่ได้นะครับ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เกเขาเนี่ยทำอะไรได้นะทุกคน <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวกันนิดนึงดีกว่า โอ้ตอนนี้ตู้ก็รีแล้วทุกคนมีบูมมานะครับลูฟี่รู้สึกว่าตู้เนี่ยจะแบ่งด้วยนะครับ คือถ้าเราเวล20เนี่ยคือตู้เขาจะเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งเหรออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้คือแบบผมก็แบบมือใหม่เลยฮะ ตัวที่ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้บูมาจัดเลย summon แบบ10นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคน โอ้แล้วจัดมาก่อนครับลูฟี่นะครับเป็นแบบ TS คืออะไรไม่รู้4ดาว และเบจิต้า3ครับลูฟี่มาซ้ำอีกและบูมาเอ้ย และ5ดาวมันมาด้วยอ๋อแล้วบูมาผมอ่ะยังนะลูฟี่มารัวจัดเดี๋ยวลูฟี่พักก่อน โอ้โห บูมามันตึงหรือเปล่า ตัวผลิตเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่5ดาวมาเฉยนะครับทุกคนงั้นก็จัดเลยครับผมเหมือนจะอีโวไม่ได้ด้วยนะครับเป็นขั้นสุดหรือเปล่านะครับกดใช้นะครับแล้วก็เลือกสล็อต1โอเคเดี๋ยวนะลูฟี่อีโวได้ไหมเหมือนจะได้นะ แต่ว่าโอ้โห ผมจะหาของอีโวได้จากไหนวะเนี่ยผมมีโซโลแค่2ตัวกับลูฟี่ TS อีกมากมาย นะครับ เหมือนว่าต้องการลูฟี่ TS อีก1ตัวนะทุกคน เฮ้ยโอ้โหยากเกินไปหรือเปล่าไปกันต่อนะครับเพื่อเอาบูม่านะทุกคนไปครับ เอฟเฟกต์เดิมเลยฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วโกคูมารัวๆฮะเอ้ยให้มันได้อย่างนี้นี่บูม่ามา1แล้ว แน่นอนครับผมตู้รีเขาจะใช้เวลารี1ชั่วโมงนะครับผมก็อยากเลเวล20นะ มาเดี๋ยวผมขอจัดทีมนิดนึงมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะทุกคนคือผมเนี่ยได้ทำการเล่นไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าผมไม่สามารถปิดเพลงในด่านเขาได้ทุกคนผมลองปิดหลายรอบแล้วเปิด stream mode ที่เขาแบบมีให้ผมก็ลองติ๊กดูนะเขาก็ปิดไม่ได้นะทุกคนพอผมไปอยู่ในด่านเนี่ยอาจจะแบบไม่มีเสียงอะไรเลยนะทุกคนอาจจะมีเสียงพูดกับเสียงเพลงที่ผมใส่ไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมเอาแบบเพลงในด่านเขาเนี่ยผมน่าจะไม่รอดลิขสิทธิ์นะทุกคนน่าจะโดนนะครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในด่านแล้วเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมุมนี้มันอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบมุมคูณนะทุกคนทำให้เราเนี่ยเล่นด่านได้ไวนะก็คือแบบเร่งให้มอนเนี่ยเดินไวขึ้นนะก็คือเดินไวคูณ2นะครับแล้วก็เดินไวคูณ3ในส่วนของคูณ3เนี่ยเราต้องเติม game pass นะ399 Robux นะทุกคนในส่วนของคูณ2นะครับอันนี้คือฟรีนะทุกคนเปิดได้เลยนะครับเป็นไงผมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลยดีกว่านี่ไงแล้วผมก็วางลูฟี่ขึ้นมา ปาบผมไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยเล่นในมือถือได้หรือเปล่านะแต่ในคอมเนี่ยเมื่อเราจะกดวางฮีโร่นะครับเรากดไปที่สล็อตใช่ไหมแล้วเราก็เลือกตัวนะครับเราไม่สามารถกดเมาส์แบบคลิกได้เลยนะเราต้องกด E ครับผมกด Q เพื่อ cancel นี่อย่างวางเนี่ยกด E เห็นไหม นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามือถือเล่นได้หรือเปล่าแต่น่าจะได้แหละมั้งนะครับอันนี้ก็เป็นบูม่านะบูม่าเนี่ยตัวผลิตเงินแน่นอนครับผม วางได้ตัวเดียวนะครับสามารถอัปเกรดได้ถึง8นะครับเมื่อเราอัปเกรดถึงอัปเกรด8เนี่ย wave หนึ่งเนี่ยผลิตเงินให้เป็นแบบเป็นหมื่นเลยนะถือว่าคุ้มมากครับผมสำหรับบูม่านะอันนี้คือแบบเด็ดเลยนะนี่อัพเลยอัพโชว์นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวไปเป็นทีละตัวละกันนะครับแต่ว่าผมรู้หมดแล้วล่ะนะครับว่าตัวพวกนี้ทำอะไรได้ผมว่าบางคนก็รู้แหละแต่ว่าไม่เป็นไรเผื่อคนไม่รู้นะครับสำหรับลูฟี่นะทุกคนเห็นไหมสังเกตไหมครับลูฟี่เนี่ย ตีติดไฟด้วยทุกคนโอ้โหลูฟี่4ดาวนะนี่ขนาดยังไม่5ดาวนะทุกคน มันจะโหดอะไรขนาดนี้ตัวละครค่อนข้างถือว่า ค่อนข้างดีนะครับในช่วงต้นเกมผมว่าลูฟี่4ดาวนะทุกคนโหดจริงนะครับเพราะว่าตีติดไฟนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นทรงกลวยนะทุกคนในช่วงแรกนะครับ ตอนนี้ผมอัพลูฟี่มาถึงอัปเกรด3นะลูฟี่4ดาวเนี่ยอัพได้ถึงอัปเกรด6นะทุกคนเมื่อเราอัปเกรดลูฟี่เนี่ยไปถึงขั้น4นะทุกคนลูฟี่นะครับจะทำการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะเป็นแบบ Full AOE ทั้งวงอ่ะ โอ้โห โคตรตึงนี่มัน4ดาวจริงปะเนี่ย นะครับระยะ50นะ cooldown อยู่ที่ 7.5 วิก็ตีประมาณ7วินะทุกคนดูดิโคตรโหดนะครับ damage อยู่ที่520นะทุกคนอันนี้ก็เป็น4ดาวต่อไปนะผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครพ่อนารูโตะกันบ้างดีกว่านะตัวนี้คือแบบตอนวางต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะเพราะว่าพี่แกเนี่ยตีเป็นเป้าเดียวนะทุกคนแต่ว่าตีไวนะครับระยะ45เนี่ยคือแบบตีเป็นเป้าเดียวทุกคนดูดิ โอ้ธรรมดานะแต่ว่าเมื่อเราอัปเกรดกับทุกคนอัปเกรดได้ถึงอัปเกรด5นะ damage อยู่ที่ 4,000 นะทุกคนระยะ75 cooldown อยู่ที่ 5.5 นะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะตีเป็นแบบว่า AOE เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ full ทั้งวงนะทุกคนเห็นไหมเขาก็จะวงแค่นี้นะครับก็จะกระโดดแบบกระโดดไปตีอ่ะหรือว่า warp ไปตีวะเนี่ยเนี่ยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะจริงหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมอนจะหลุดนะเฮ้ยเดี๋ยวตีไม่ได้เหรออย่าบอกนะต้องให้ธาตุไฟตีเท่านั้นน่ะงั้นลูฟี่ก็จัดเลยอะเด โอ้โห ดีนะผมมีลูฟี่ทุกคนมันมีแบบตัวที่แบบว่าต้องตีแบบติดสถานะด้วยทุกคนเฮ้ยสวยแล้วลูฟี่ตัวละครเนี่ยวางได้หลายตัวนะทุกคนดูดิ วางได้เยอะจริง ผมว่าเกมเขาก็แบบยังมีบั๊กเยอะนะ ก็ทุกคนก็มาเล่นบ่อยๆเกมเขาจะได้แก้บั๊กนะครับช่วยๆแบบสนับสนุนเขาหน่อยนะผมว่ามันก็แบบเฮ้ยเล่นง่ายดีนะหรือว่าช่วงแรกวะเนี่ยผมต้องบอกเลยช่วงแรกเล่นถือว่าง่ายมากนะทุกคนนะครับเพราะว่าเขาแจกเครดิตเยอะมากนะเดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวผมจะลองรับ quest damage ให้ดูนะทุกคนมันอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่เราเล่นครั้งแรกมันได้เยอะมากนะครับ quest damage เนี่ยแต่ว่าข้อเสียของลูฟี่นะครับเนี่ยตัว4ดาวเนี่ยเมื่อเราอัพเป็น full นะครับเขาจะไม่ตีแบบติดสถานะไฟนะทุกคนโอ้โห เซ็งๆเหมือนกันนะ ผมเพิ่งสังเกตว่ามอนเนี่ยโดนฝั่งผมตีแล้วเขาแบบขึ้นสถานะแปลกๆนอกจากไฟด้วยนะเนี่ย เหมือนติดแบบงงอ่ะ เหมือนทำให้ศัตรูเนี่ย stun ได้ทุกคนจะบอกนะมาจากลูฟี่ full LE นี่มันท่าฮาคิราชันหรือเปล่า เฮ้ยเกินนะลูฟี่เกินนะคือ5ดาวผมนี่ก่อยเลยนะ คือ5ดาวดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเลยนะนอกจาก damage 4,000 น่ะน่าจะติดฮาคิราชันนะที่มอนเขาแบบ stun น่ะของลูฟี่4ดาวผมอะ โกงนะโกงนะตัวนี้เริ่มโกงนะโอเคจบว่าผมนี่ครับเมื่อจบด่านเราได้ตัวพวกนี้ด้วยนะน่าจะแบบเอาไว้อีโวอะไรพวกเนี้ยสามารถกด replay ได้ครับทุกคนถ้าใครไม่อยากเล่นต่อก็ รอเขาออกมาเนี่ย damage ให้ดูสักนิดนึงโอ้โห damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะได้นอนแล้ว นี่โอ้โหได้น้อยเลยสรุปได้เยอะแค่ตาแรกนะเพราะว่าตาแรก damage ยังไม่ค่อยเยอะ <laughs> เริ่มก่อยเครดิตเริ่มก่อยโปรดใช้อย่างระวังนะ โอเคครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปคลิปที่ผมอัดก่อนหน้านี้นะทุกคนตอนนั้นน่าจะเวล3เวล4มั้งเนี่ย ไม่แน่นะผมตู้เลเวล20เนี่ยอาจจะใช้เครดิตมากกว่านี้หรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าตึงอยู่นะ อันนี้คือแบบผมเข้ามาจังหวะที่แบบโอเคเลยนะ เป็นแบบตู้สำหรับเริ่มต้นที่แบบแจ่มเลยนะทุกคน เพราะว่ามีบูม่านะ มีลูฟี่อะไรเงี้ย พอนารูโตะก็ถือว่าโอเค แต่ผมว่าอาจจะมีหลาย ๆ ตัวที่โอเคกว่าตู้นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ ผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยทุกคนครับ ถ้ามีตัวไหนแบบเด็ดๆโหดๆนี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ ตัวนี้มันแบบสุดจัดเลยครับ โอ้โห อย่าลืมไปสุ่มอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะได้ไปสุ่มไงนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ